อ่าก็มีข่าวดี จะแจ้งให้ เอฟ ซี ที่ติดตามเรื่องเตาซุปเปอร์ซัน ที่ลงไป อี พี หนึ่ง อี พี สอง อี พี สาม อ่าหมายความว่า เราจะไปก่อสร้างใหม่ จะรื้อเตาลูกนี้ แล้วก็ตอนรื้อก็จะถ่ายทำให้ดูว่าจะรื้อจากโดมลงมารื้อจากข้างบนลงมา ที่จะไปก่อใหม่หมายความว่า มีคนถามว่าเข้าโดมยังไง การเข้าโดมมันมีหลายวิธี แต่อันนี้เตามันเล็กเข้าโดมง่าย ถ้าเตาใหญ่จะเข้าโดมยากเพราะว่าความกว้างของมัน เรามีหลักการถึงจะทำทำโดมได้ แต่ทีนี้เตามันเล็ก ทำโดมง่ายมาก เพราะว่ามัน มันไม่ เนื้อที่มันไม่กว้างมากเท่าไหร่ ก็จะรื้อลูกนี้ไป นี้ก็ แจ้งให้ทราบว่าเราจะไปก่อสร้างให้เห็นทุกขั้นตอนตั้งแต่เริ่ม เริ่มก่อขึ้นมาจนกระทั่งเข้าโดม แล้วก็ เอาเหล็กตัว L วางยังไง ที่การก่อก่อนเข้าโดมต้องวางเหล็กตัว L ก่อน วางเหล็กตัว L แล้วก็ เวลาเข้าโดมมามันจะพอดีกัน ที่เรา อันนี้เวลาเข้าโดมแล้วเหล็กตัว L สั้นไปหน่อย เหล็กตัว L มันมองไม่เห็นเนี่ยแต่ว่ามันมันก็ โผล่เกือบพ้น อันนี้ถ้าเรา ตั้งเหล็กตัว L ก่อนที่จะเข้าโดม มันก็จะ มีจังหวะโผล่พ้นได้สบาย แต่มีปัญหาเรื่องเหล็กสั้นเพราะเราต่อได้ต่อยอดได้เวลา เวลาเราจะ เผาอะเราก็มีเหล็กต่อยอด มีเหล็กมาสวมยอดไฟมันก็จะขึ้นในปล่องมัน ที่เตาซุปเปอร์ซันมันไม่มีฟันเพราะว่า เวลาเราก่อไฟ ต้องสังเกตตัว L ตัวนี้ครับ ไฟที่เราก่อ มันจะผ่านตัว L ขึ้นไปทะลุขึ้นไป มันมันจะมาเข้าไม่ไม่ไม่เข้ามาโดนไม้โดยตรง มันจึงไม่เกิดฟัน นี้เหล็กตัว L ตัวนี้จะรับความร้อนไปเรื่อยๆส่งความร้อนบ่มไปเรื่อยๆจนกระทั่งฟืนอ่ะมันแห้งลง มันมันมันแห้งตัวลงมันก็จะเริ่ม มีปฏิกิริยาติดไฟพอมันติดไฟมี gasifier gasifier มันก็จะพ่นลงมาในท่อในท่อเล็กตัวนั้นนะ นั่นคือท่อ gasifier มันจะพ่นลงมาครับแล้วก็จะมาติดไฟ ติดไฟมันก็จะพุ่งขึ้นไปข้างบนนี้เตาลูกนี้มันก็เลยเป็นเตาแบบไม่มีฟัน แล้วเผาถ่านได้ดีมากเลย เรามีตะแกรงรอง เราวางวางพื้นมันแล้วเสร็จแล้ว ฟันมันรอดได้มันก็จะเผาถ่านได้ดีมาก จุดนี้ความกว้างของเตาก็ที่สร้างเนี่ยมันก็กว้างเมตรห้าสิบ สูงสองเมตร เวลาวางท่อมันก็ จะวางท่อ เจ็ดสิบห้าเซนตรงกลางเตาทะลุขึ้นไป ตรงกลางเตาอะทะลุขึ้นไปเนี่ยอันนี้วัดจากผนังเข้ามาเจ็ดสิบห้าเซน แล้ววัดจาก กึ่งกลางไปจากจากท่อเหล็กไปถึงตัวท่อแก๊สไฟเออร์ ตัวนั้นสามสิบเซน ห่างกันประมาณสามสิบเซน แต่จะใกล้เข้ามาก็ได้บางคนก็วางใกล้ได้ มันก็แล้วแต่จังหวะอันนี้ที่วางนี่ก็ได้ผลดี เผาได้ผลดี ออกมาเป็นถ่านไม่มีหัวถ่านหรือมีหัวถ่านอยู่สองอันนะเตาแรกที่ออกให้ดู ตอนนี้ก็ ไม้ที่นี่มันหมด ก็จะมารื้อเตานี้ไปก่อที่เมืองจันทร์เพราะว่า มันมีไม้เยอะมันมี วัสดุมันมีวัตถุอยู่ที่นู่นเราขนมาไม่ไหว ถ้าย้ายเตาไปมันง่ายกว่าย้ายเตาไปที่นู่นมันไม่ต้องขนไม้มันก็จะง่าย เอาฟืนเข้าเตา ง่าย เนี่ยที่ถ่ายทำไว้ถ้ามีแฟนๆติดตามจะเห็นเตาซุปเปอร์โบว์อยู่กับอยู่กระดงไม้เลย อยู่กระดงฟืนเลยเตาซุปเปอร์โบว์เราติดตามดูครับ อันอันนี้ก็จะซื้อไปแล้วจะไปทำแล้วก็จะถ่ายทำให้เห็นทุกขั้นตอนตั้งแต่ เริ่ม เริ่มก่อ จนกระทั่ง เข้า เข้าโดมสำหรับผู้ที่ อยากดูเรื่องการ สร้างเตาซุปเปอร์ซัน ลูกที่จะไปสร้างใหม่ที่เมืองจันทร์ ช่วย กดไลค์ กดติดตามกดกระดิ่งขอบคุณมากครับ